คำทำนายดวงประจำวัน ศุกร์ที่ 17 ตุลาคม พศ 2568 แรม 9 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง ในแนวโหราศาสตร์ไทยแท้ พร้อมครบทุกส่วน ดวงเฉพาะวันเกิด สีมงคลสี ต้องห้าม ทิศมงคล และเลขนำโชค
วันศุกร์ธาตุน้ำ ดาวศุกร์เสวยฤกษ์ภูมิปาโล จรอยู่ราศีกัน มีราหูบดบังครึ่งวัน วันนี้เป็นวันแห่งความงาม เสน่ห์ และความคิดสร้างสรรค์ แต่ซ่อนเงาของราหูไว้ในเรือนทรัพย์ ผู้มีสติจะได้รับผลดีจากการพูด การเจรจาและงานศิลป์ ผู้ไร้สติจะถูกล่อลวงด้วยวาจาหวาน หรือภาพมายาแห่งทรัพย์สิน
การงาน เหมาะแก่การพบปะ พูดคุย ตกลง หรือเสนอผลงาน ผู้ทำงานด้านสื่อ ศิลปะ ความงาม หรือขายของสวยงามจะโดดเด่น แต่อย่าเชื่อคำสัญญาง่ายๆ โดยไม่มีหลักฐาน การเงิน มีลาภเล็กน้อยจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่หญิง แต่ระวังการใช้เงินเกินตัว หรือการซื้อของตามอารมณ์ ความรัก คนมีคู่จะได้ปรับความเข้าใจ หวานชื่นขึ้นหลังจากงอนง้อ คนโสด จะมีคนเข้ามาพูดดี มีเสน่ห์แต่แฝงเจตนาแอบแฝง ต้องดูให้ดี
สุขภาพ ระวังความเครียดสะสม นอนไม่พอ หรือโรคความดัน ควรดื่มน้ำอุ่น และทำสมาธิก่อนนอน เพื่อปรับสมดุลธาตุน้ำ สีมงคล สีต้องห้าม สีมงคล ฟ้า ชมพู ขาวเงิน สีต้องห้าม แดงสดและเทาดำ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสาน เหมาะแก่การเริ่มงาน พบลูกค้า หรือออกเดินทาง เลขนำโชค 3 5 9
ดวงเฉพาะวันเกิด ผู้เกิดวันอาทิตย์ ดาวอังคารเป็นกาลกินี ระวังคำพูดรุนแรง ขัดใจผู้ใหญ่ เสริมดวง จุดธูปเก้าดอก ถวายพระราหู และบริจาคน้ำดื่ม ให้คนหรือสัตว์กระหาย เลขนำโชค 1 9 ผู้เกิดวันจันทร์ ดาวศุกร์เป็นศุภเคราะห์ ได้ลาภจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่หญิงเมตตา เสริมดวง ถวายดอกมะลิ หรือกุหลาบขาว และตั้งใจสวดนะโมเก้าจบตอนเช้า เลขนำโชค 2 6 9
ผู้เกิดวันอังคาร อารมณ์ร้อนง่าย ระวังคำพูดกับหัวหน้างานหรือคนรัก เสริมดวง ถวายน้ำสะอาด ถวายภิกษุ หรือปล่อยปลาเก้าตัว เลขนำโชคคือ 3 และ 7 ผู้เกิดวันพุธ งานมีเกณฑ์ก้าวหน้า ได้ข่าวดีเรื่องการเงิน เสริมดวง ถวายเทียนสีเขียว หรือผ้าเช็ดหน้าสีเขียว แด่พระประจำวัน เลขนำโชคคือ 4 และ 8 ผู้เกิดวันพฤหัสบดี ดวงดีมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์มีโชคลาภจากการพูด เสริมดวง นั่งสมาธิ 15 นาที และถวายหนังสือธรรมะแด่วัด เลขนำโชค 5 9 ผู้เกิดวันศุกร์ ดาวศุกร์หนุนดาวศุกร์เสน่ห์แรง โชคลาภดี เสริมดวง แต่งกายด้วยสีฟ้าหรือชมพู และถวายดอกกุหลาบแดง แด่พระแม่อุมาเทวี เลขนำโชค 3 6 9 ผู้เกิดวันเสาร์ มีเรื่องให้คิดมากเรื่องเงินและครอบครัว แต่จะคลี่คลายได้ เสริมดวงทำบุญด้วยการบริจาคน้ำ เติมน้ำให้สัตว์ หรือถวายเทียนสีม่วง เลขนำโชค 8 0 คาถาเสริมดวงประจำวันศุกร์ นะมะพะทะ พุทธังรักษา ธัมมังคุ้มครอง สังฆังป้องกัน สวด9จบก่อนออกจากบ้าน เสริมเมตตามหานิยม ป้องกันเคราะห์ภัย และเรียกโชคลาภ